นะคะ
ฝากไปแล้วค่ะฝากไปแล้ว
ควรว่าถ้าใครพูดอาจจะโยกไมค์ให้หน่อย พร้อมไหมเนาะ
พร้อมไหม
ค่ะ
ไปเลย ได้เนาะ ขอโทษทีขอโทษทีพี่อ่าน
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะก็
ค่ะ สามคน ขออนุญาตถามถึงความเสียใจในครั้งนี้
ค่ะ
กับการจากไปของคุณอาค่ะ
ก็ จริงๆพวกเราก็ ดูแลคุณพ่อมาอย่างดีนะครับตั้งแต่คุณพ่อป่วยหนัก เมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วนะครับแล้วก็ จนเข้าสู่สภาพที่คุณพ่อ ก็อาการหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายก็รับไม่ไหวแล้วก็จากไป นะครับ แล้วก็ รู้สึกเสียใจครับลูกๆทั้ง3คนแล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า คุณพ่อ เป็นที่พึ่งเป็นคุณพ่อเป็นอาจารย์เป็นครูเป็นพระในบ้านเป็นทุกอย่างให้กับลูกๆทุกๆคน แล้วก็ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกๆทุกคนมาตลอดเวลา จนทุกวันนี้ คุณพ่อก็ยัง ถึงคุณพ่อตอนคุณพ่อป่วยอะคุณพ่อก็ยังอารมณ์ดีก็ยังขี้เล่นเหมือนเดิม นะครับแล้วก็ จนมาอาการทรุดลง นะครับก็เลย ทำให้ เกิดวันนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกคน มีความเสียใจมากเป็นอย่างยิ่งครับตอนนี้ครับ
ขออนุญาตครับขั้นตอนการรักษาจริงๆแล้วทำให้เรามีความหวังอยู่เรื่อยๆไหมคะสำหรับครอบครัวเอง
ขั้นตอนการรักษาเนี่ย จริงๆแล้ว จริงๆลเอ่อจริงๆขั้นตอนการรักษาเนี่ยคือทำถูกขั้นตอนมาตลอดนะครับแล้วก็ ในส่วนของการรักษาเนี่ย ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจริงๆอะดีขึ้นมาแล้วอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ จน คุณพ่อได้รับเชื้ออีกรอบหนึ่ง
อืม
นะครับได้รับเชื้อ ติดเชื้อจากปอดอีกรอบหนึ่งแล้วรอบสุดท้ายเนี่ยคุณพ่อเป็นเยอะมากนะครับ แล้วก็ทำให้ ทุกอย่างมันแย่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม
จากห้องธรรมดาก็ย้ายไปห้อง ICU แล้วก็เริ่มเพิ่มเครื่องมือในการแพทย์มากขึ้น
ค่ะ
ครับ จนสุดท้ายคุณพ่อรับทนไม่ไหวก็สิ้นใจแล้วจากเราไปครับ
มีภาพพี่แก้วคอยดูแลตลอดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
พี่แก้วดูแลใกล้ชิดมาก
ดูแลใกล้ชิด
ค่ะพี่แก้ว
ทั้งที่บ้านที่
ตลอดเวลาเป็นไงบ้างคะคือ
ได้ดูแลคุณพ่อเป็น
มันก็มีกำลังใจในบางช่วงที่คุณอาแบบ อาการดีแล้วก็บางช่วงที่อาการทรุด
อาการอืม
อืม
เออ
ไม่น่าจะพูดได้ <chuckles>
แก้วอ่าน
ค่ะ
พี่การ
ค่ะพี่กัน
มีอะไร
พี่กันอาจจะช่วย
เพราะน้องสาวเขาก็ดูแลคุณพ่อแต่แรกอะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือตั้งแต่เริ่มเป็นรู้ว่าเป็นแต่แรกเลย ก็เขาอยู่คนละน้องสาวอยู่คนละบ้านกับพี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะไปมาๆที่โรงพยาบาล แล้วก็ที่บ้านเขาแล้วก็พอคุณพ่อสถานการณ์ดีขึ้นกลับมาอยู่ที่บ้านก็เข้ามาเยี่ยมคุณพ่อทุกวันเลยครับที่บ้าน
อืม
ทั้งสามคนได้มีโอกาสได้
พูดคุย
เริ่มพูดคุยเรื่องราวคุณพ่อ
กับคุณอาไหม
ค่ะหรือว่า คุณอามีสั่งเสียอะไรไหมคะ
ได้มีการ
คำพูดสุดท้ายที่คุณพ่อ พูดไว้กับเราก็คือ ขอให้ลูกๆทุกคน มีความสุขความเจริญ ทำสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จคุณพ่ออวยพรอย่างนี้ทุกวันครับ
ค่ะ
ทุกวันเช้ากลางวันเย็นทุกเกินเช้ากลางวันเย็นด้วยคือแบบ8เวลาทุกครั้งที่ขึ้นไป
อืม
ก่อนไปหาพ่อตอนขึ้นไปหาพ่อคุณพ่อก็อวยพร ตอน ก่อนจะกลับก่อนจะออกจากห้องไปคุณพ่อก็อวยพรอีก คือคุณพ่ออวยพรลูกตลอดเวลา จน คือคำพูดที่คุยในครั้งสุดท้ายก็คือเป็นคำที่อวยพรจากคุณพ่อที่ได้รับมานะครับแล้วก็ ล่าสุดที่คุณพ่อลง ICU ก็คือ ก็เอารูปที่ผมบวช เอาไป ให้คุณพ่อนึกถึงบุญในวันที่ผมบวชให้คุณพ่อคุณแม่
อืม
นะครับก็ ผมก็บอกคุณพ่อว่า บุญที่ลูกได้บวชให้ลูกให้พ่อหมดเลยลูกไม่เอาไว้เลย
อืม
ขอให้พ่อ นึกถึงบุญที่ลูกได้บวช ที่วัดเบญจมบพิตร ในวันนั้นแล้วก็ มีภาพที่คุณพ่อรดน้ำศีรษะผม คุณพ่อยิ้มปลาบปลื้มมากครับ
อืม
ก็แล้วคุณพ่อก็ได้ดูภาพนั้นตอนสุดท้าย
ค่ะยัง
คุณพ่อรับทราบแล้วคุณพ่อก็เห็นภาพที่ผมบวช
อืม อืม
ครับ
ยังมีเรื่องไหนที่คุณพ่อยังเป็นห่วง
อืม
ลูกๆอยู่ไหมคะ
เอ่อ
อืม
ไม่มีนะ
ไม่มีอืม
คุณพ่อ
ก็นอก
ก็
พี่
ก็คงเป็น
พี่แก้ว
พี่แก้วน่าจะ
ห่วงเรื่องงานค่ะ
ค่ะ
คือ แต่คุณพ่อก็คือไม่อยากให้คุณพ่อไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ จะบอกว่าเออลูกแบบโอเคทุกอย่างลูกแบบ คือคล้ายๆว่าไม่ต้องห่วงลูกเข้มแข็งลูกสามารถที่จะ เลี้ยงดูตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ พ่อเขาจะได้ไม่ห่วงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืม หลังจากนี้ลูกๆก็ตั้งใจ
ค่ะสาน
สาน
สาน
ทำงาน
ต่อ
ต่อ
ต่อเรื่องงาน
ตามค่ะ
เจตนารมณ์
กับพ่อของพ่อไหม
ใช่
ยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
อืม
ยังมี project ไหนที่แบบคุณพ่อทำ
อา
ที่ยังทิ้ง
ไว้ข้างค้างเราจะต่อไหมคะ
ทิ้งไว้ไหมคะ
ค่ะ
พรอเจกต์ที่คุณพ่อทำไว้คั่งค้างไม่มีแล้วนะคะแต่ว่า
อืม
ด้วยเรา3คนเนี่ยค่ะก็ยังมีงานกับทางช่อง3
อืม อืม
ค่ะแล้วก็คิด project อื่นๆไว้ด้วยในณตอนเนี้ยนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ละครเรื่องสุดท้ายของคุณอาก็คือ
เรื่องอะไร
ที่เป็น
อุ๊ย
เอ่อ
เรื่อง on air ก่อน
ก่อน
อะไรนะสองแควแคสองแควสองแผ่น
แคนสองแผ่น
อา
ดินแควสอง
ดินสองแผ่น
ใช่
แผ่นดินใช่
ดินที่คุณอาได้กำกับเอง
ใช่ครับ
แล้วก็ล้างก็คือพักไปเลยรักษาตัว
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ซึ่งตอนที่เรื่องแคนเนี่ยก็
อืม
จริงๆคุณพ่อก็ไม่ไหวนะครับ
อืม
อืม
คุณพ่อเดินอยู่ในกองถ่ายก็ เดินโยกเยกๆคือเหนื่อยมากคน
ก็เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยแล้ว
อืม
92เดินอยู่กลางป่า
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ คือทำอะไรเองทุกอย่างเหมือนในวัยหนุ่มๆที่เขาทำ
อืม
ก็เหนื่อยมาก
อืม
ค่ะ
คือแล้วก็เพลียมากแต่ว่าสุดท้ายแล้ว พอร่างกายไม่ไหวก็ต้องพัก
อืม
นะครับแล้วก็ท่านก็ได้พัก แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเราแค่ไม่ได้ตั้งตัวไว้ว่าท่านจะอยู่กับเราในระยะเวลาอันสั้นแค่นี้
อืม
ครับ
อืม
ค่ะความที่อาหลองเป็นที่รักของทุกคนเลย
ของ
อา
ค่ะเป็นครูเป็นคุณพ่อของนักแสดงหลายๆท่านเลยเราในฐานะลูกเรารู้สึกไง
ทุกคน
อืม
บ้างคะที่คนรักอาหลองเยอะมากขนาดนี้
อืม
อาแก้วพูด
พี่แก้ว
พี่แก้วหรือพี่กัน
ก็รู้สึ
อืม
กดีใจมากครับที่คุณพ่อมีคนรักทั่วทั้งประเทศครับตั้งแต่รุ่นเด็กถึงรุ่นคนมีอายุ
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
คือที่แล้วก็หลายๆคนก็
ก็
แต่พอเออ
ยกให้ท่านเป็นผู้กำกับ
เป็นครูของ
ในดวงใจเป็นครูของใครหลายๆคน
ใช่รวมทั้ง
อืม
พี่ พี่ กอบแก้วกู๊ดด้วย3คน
อืม
ครับเพราะคุณพ่อก็ อาจจะมีวิธีการสอนที่แบบว่าอาจจะไม่เหมือนคนอื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเขาก็ให้ใจเราเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดุหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนใจดีมาก
อืม อืม
ขออนุญาตถามกำหนดการหลังจากนี้ค่ะก็พระราชทานเพลิงศพอะไรยังไงบ้างคะหรือว่าเก็บ
อืม
จะเก็บ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้100วันนะคะแล้วก็รอพระราชทานเพลิงศพ
อา
ในอีก3เดือนข้างหน้าเนี้ยค่ะใช่
อืม
หนูขออนุญาตถามถึงเมื่อสักครู่ที่บอกว่าคุณพ่อให้พรโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะในฐานะลูกเองพรของคุณพ่อเองมันมีผลกับใจเราเองใช่ไหม
มันเป็น แรงฮึกเหิมที่มัน พอลูกฟังแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ เราไม่รู้ว่าเอาเรื่องเราถึงเราจะเหนื่อยอะไรมาจาก สิ่งที่เราเจออยู่แต่ว่า ในสิ่งที่พ่อพูดอะ มันสามารถไม่รู้มันถูกดันอะไรขึ้นมาแล้วมันทำให้มีกำลังใจในการทำงาน
อืม
อืม
มันทำให้รู้สึกว่า เออมันคือเสียงของคุณพ่อ กับสิ่งที่คุณพ่อให้พร คือแล้วก็คำข้อความของคนสมัยโบราณที่พูดอะมันมีความขลังมากแล้วเสียงพ่อเขาขลังแล้วเวลาพ่อเขาอวยพรทีเนี่ย มันเหมือนมันมีแรงกระตุ้นอะไรขึ้นมาทำให้แบบ ถึงเราจะแบบ ท้อใจอะไรกันอยู่หรือเราจะเสียใจกันอยู่ข้างในแต่ว่า ลูกๆก็ยังแบบเหมือนมีกำลังใจในการ ดำเนินการต่อๆไปในวันข้างหน้าอะไรอย่างงี้ครับมันมีพลังที่แบบบางอย่างที่บอกไม่ถูกว่ามันมีแรงขึ้นมาเลย
จากเสียงที่เราได้ยินอยู่เสมอๆแต่พอวันนี้จะไม่มีแล้วอะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มัน
ใจหาย
ใจหาย
ใช่ครับ ก็ใจหายมากๆเพราะว่า ในช่วงที่ คุณพ่อ ยังปกติอะนะครับก่อนนี้ ก็ได้คุยกัน ทุกวัน คุณพ่อก็คุย LINE คุยอะไรส่ง ทุกเช้า ส่งทุกเช้าแล้วก็เป็น LINE ที่พิมพ์จากมือ ไม่ใช่ LINE ที่ก๊อบปี้ใครมาเป็นภาษาเขาเองเลยครับ
บอกจะบอกว่ายังไงทุกเช้า
ตาม ตาม
คือจำไม่ได้แต่ว่ายาวมาก
ค่ะ
ยาวมากแล้วเป็นคำอวยพรเป็นภาษาของพ่อโดยเฉพาะ ครับ
พี่ การรู้สึกยังไงกับคำอวยพรของพ่อ
ในแต่ละวัน
ที่เขาให้เรา
ก็รู้สึก ที่ตอนเช้า เขาจะทักมาทุกเช้านะครับ ถ้าวันไหนแบบว่าเขาไม่ทักมาก็ จะทักไปหาน้องๆแล้วเฮ้ยวันนี้พ่อไม่ทักมา ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับก็ ทุกเช้ามาตื่นมาก็เห็นคำอวยพรของพ่อมันก็แบบ มีกำลังใจในการทำงานอะเนาะ นะครับแล้วก็แบบ มันมีความสุขอะครับ
วันนี้อยากบอกอะไรพ่อ อยากพูดถึงพ่อไหม
<chuckles> รักพ่อครับ
จะมีการรีเมคผลงานของอาฉลองเพื่อเป็นที่ระลึก ให้
เดี๋ยวนี้
คนรุ่นหลังไหมครับ
อันนี้ต้องเดี๋ยวขอเป็นทางผู้ใหญ่พิจารณานะครับ ครับ ครับผม
พี่แก้วฝาก คำพูดถึงคุณพ่อเป็น
ครั้งสุดท้าย
ก็ ขอบคุณที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ อยากจะไปเกิดเป็นลูกพ่อกับแม่อีก แล้วก็ ลูกภูมิใจมากค่ะที่ ตั้งแต่เด็กจนโตมาเนี่ย ได้เป็นลูกผู้กำกับภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ มีใจที่รักประชาชนรักงาน มากกว่าตัวเอง ค่ะก็ ลูกจะพยายามทำให้ดีที่สุดเหมือนที่พ่อทำค่ะ
ก็ ถึงวันนี้เราจะไม่มีคุณพ่อแล้วนะครับ
ไม่
ครับ
ครับถึงวันนี้คุณพ่อจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วแต่ว่า ผมในความรู้สึกของลูกๆทุกคนแม้กระทั่งผมกับพี่ๆพี่กอล์ฟพี่แก้วนะครับผมเชื่อว่า เสียงคุณพ่อยังก้องกังวานอยู่ในหูพวกเราเสมอ นะครับแล้วก็ คำสอนของพ่อ คำอวยพรของพ่อคำ ทุกอย่างที่พ่อเคยสั่งสอนมา มันจะอยู่ในใจเราตลอดไปในสิ่งที่พ่อแม่เคยสั่งสอนเรามา สิ่งที่ เราจะเก็บแต่สิ่งที่ดีๆเอาไว้ทุกอย่าง นะครับแล้วก็ รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกคุณพ่อ แล้วก็ ภูมิใจมากๆจริงๆภูมิใจมากๆแล้วก็ทุกวันนี้ที่มีอาชีพทำทุกวันนี้ได้คือต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะว่า คุณพ่อ คนนี้คุณพ่อบุญฉลองคนนี้จริงๆเพราะว่า ผมก็ค่อนข้างเกเรตอนเรียน แล้วก็ ผมก็ คุณก็ได้มาทำงานกับคุณพ่อจน คุณพ่อก็สั่งสอนอะไรมาเรื่อยจนเป็นทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ ทุกวันนี้ที่เป็นทุกมีทุกวันนี้ได้ก็คือต้องบอกว่าจากคุณพ่อและคุณแม่เลย ครับคุณพ่อนี่คือ ผมใกล้ชิดกับคุณพ่อค่อนข้างมากเพราะว่า ผมฝึกงานกับคุณพ่ออยู่ แล้วผมก็ เล่นอยู่ที่กองภาพยนตร์ตั้งแต่เด็ก คือไปเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนั้นไปเพราะว่าติดคุณพ่อคุณแม่ครับ แล้วมันก็เลยเหมือนแบบ เหมือนผูกพันจนสุดท้ายอะเราชอบ พอชอบเราแต่ว่าสิ่งที่เราได้มาคือปัญญาความรู้จากคุณพ่อ ความสามารถที่คุณพ่อสอนคุณพ่อมองอะไรเรามองตามคุณพ่อก้มดูมุมกล้องเราก็นั่งดูด้วย เราอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วก็พ่อแก้บทพ่อตัดต่ออะไรเราอยู่ด้วยตลอดทุกขั้นตอนนะครับจนทุกวันนี้ก็คือวิชาที่ได้มาก็คือจากครูคนนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ยัง โอเคนะคะ